เงาในดวงจันทร์ กลางคืนหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ แถบภาคเหนือ เสียงจักจั่นดังก้องป่า ยามนั้นเองที่น้องใบหม่อน เด็กสาวตัวน้อย ต้องเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียนดึก เพราะครูให้ทำการบ้านจนสาย พอเธอเดินผ่านทางแคบที่ทอดยาวระหว่างทุ่งนา ลมพัดโชยมาพร้อมกับกลิ่นโคลนเย็นชื้น ใบหม่อนรู้สึกได้ถึงมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธอจากด้านหลัง เธอหันไปแต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาดำลึกลับที่คล้ายมนุษย์กำลังยืนอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ใบหม่อนใจสั่น แต่พยายามตั้งสติแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ ด้วยความเชื่อโบราณที่ยายสอนไว้ ผีเจ้าที่ ข้าพเจ้า หลานยายคำดี ไม่คิดร้าย แค่ขอกลับบ้านปลอดภัย ทันใดนั้นเอง เงาดำนั้นก็สลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงผีเสื้อกลางคืนตัวหนึ่ง บินวนเหนือศีรษะของเธอ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาในลม เดินไปเถิด แต่จงจำไว้ อย่าเดินดึกอีก จากนั้นมาใบหม่อนไม่เคยเดินทางกลางคืนคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านต้นมะขาม เธอมักจะเหม่อมองไปยังเงาเก่าๆนั้นด้วยความขอบคุณ